อ้วน
อ่ะวิดีโอเหรอ
อัดวิดีโอ
บอกเลย
อ้วน
แอปติม
พี่อ้วนดูหน้าสิ แม่ไปทำงานแป๊บเดียวน้องทำผลงานอะไร
อืมอืม
ดูหน้าสิว้าย <laughs> จะมาจุ๊บแม่อีก ไหนดูหน้าน้องจิยูตาตา ดูหน้าจิ พี่ใหม่ดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จ้าเอ๋ ตาเด ไหนเอเอหน่อยเอ เยอะเธอยังไงอ่ะ อืมอืม ไป <laughs> ไป อ้วน เปา เปาครับ ไหนอั่งเปาเลอะเทอะยังไง